เอานะ
อ้ายเจ เป็นจั่งใดอยู่ดีมีแรงบ่เจ
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้า
อยู่ดีมีแห้งอย่าลืมเข้าไปตามสองเจในเด้อ
อืม แบบนี้มัน
เจรอนดี้
หนึ่งสอง
มาจั่งใด
Channel
สามสี่ห้า
น้อ
Channel เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ
สองสาม
มัน
เจรอนดี้เป็นภาษาไทย
สี่ห้า
เขย่าแบบนี้มันสิมาจั่งใด
ไปติดตามให้หน่อย มาดันให้หน่อย
โอ้อาเฮียมาข้างล่างติ
อืม
เงียบเหงา
เพราะว่า
โอ้ย อันนี้ก็จะเป็น
แกงัดแกเหวี่ยง
นั่งหูนั่งหวัด
น่าจะเหวี่ยงเอวขึ้นมา
เวียงเอียวบ่
เจรอนดี้
อืม
Channel
ถ้าเหวี่ยงเอวทะลุมาก็เป็นสาม
อย่าลืมนะ
ทั้งข้างเลย
ถ้าไม่มั่นใจก็ผ่านก่อนก็ได้
กักหกสามบ่อืมกักหกสามห้าสามห้าสามหกสามอ่ะ ลงให้สองหน่วย
เปิดเลย
ไปเลยบ่
เปิดเลย เปิดเลย
เบิ่งเด้อ
พี่ชอบเอียวเดียว
เจ๊ห้าสอง
เอียวไหม
โหบอกแล้วว่าเวียงทั้งข้าง
โอ้ยห้าห้า
ห้าห้าสองเรียบร้อย
บอกว่าเวียงทั้งข้าง โอ้สะใครข่อยกักหาสามสอง
อย่าคิดมากรอบหน้าก็ยังมี
เสียไปซื้อๆ มาลูกคู่คือบ่หาสามสองให้นะเจ๊
บ่เดี๋ยวบ่ได้คิดเลย
จังสิได้ทุนคืน มาแบบนี้ก็เรียบร้อยติไผสิมีทุนลงไผสิมีทุนวัดดวงนำเจ้าไผสิมีส่วน <laughs> ขาดคะเนนำเจ้าแน่แน่ทั้งข้างอีกเลยบ่ทิ่มดอกหาเนี่ยหมุนแบบนี้สี่ยังอยู่อยู่เต็งหาหาสี่หาสี่สี่สามเข้าออกสามสี่ห้า
เล่นสี่เอียวสาม
สี่เอียวสามบ่
อืม เต็งสี่เพราะกลัวสี่สองเมตร
เจ้าสี่เอียวสามข่อยหาสามสี่ห้าอืมมาดู ไปขามาก็สิมาสามสี่ห้าคันหลุดสามสี่ห้ามันก็สิมาสี่สามเอียวคือเจ้าว่าหั้นแหละ
อ่ะ เปิดเลย
ชม เจ้อันนี้แน่ก็ยังสิจับอยู่เนาะลงสี่อยู่ก็เลย คนมักจับกันสิล่ะสี่มาตัวแรกเลย
เอียวสามไหม
สี่สองเม็ดเลยโหกบาดเนี่ยดีแล้วข่อย้บ่จับ
โอ
ดีแล้วข่อยบ่จับ
นี่ยังนี่
มาเห็นบ่บอกว่าสี่อยู่หมุนไหมก็หมุนแฮง
หมื่นเดียวค่ะ
หนึ่งหมื่น
ซ่อมอีกหมื่นหนึ่งเด้
สองหมื่น
ก็ว่าสี่สี่เอียวไปแล้วเนาะข่อยยังจะได้เสียเพิ่มอีก
อืม
สามหมื่น
ไปเอาเอียวมา เอาแต่ลูกคู่มาแท้เจ๊ไผสิลงนำเจ้าถึก
อะดูค่ะดูดู
เออจั่งซี้ได้แหมบ่ถูกบ่กินข้าวเลยมาหาสอง
ยอดคนดูสี่สิบแปด
เอาเอาเฮียเอาไหมเอาเฮีย
อ่ะสองหมื่น
สองหมื่นบ่
อืม
กักหาสี่หรือหาสองวะ
สี่สิบแปดชั่วโมง
กักหาสี่ดีบ่เอาบ่ขาดหรอกคำมันเหลือมาสี่
อืม ชอบตัวบน
เฮ้ย เจ๊
อะ
ตอนนั้นอยู่หาสี่สองนั่นนะ
ทั้งหมดอะ
ต้นยาวหาสี่สองนะเจ๊เด้อเออ
เนี่ยไหน
หกสี่หกสูงหกห้าน่ะต้นหาสี่สองอันนี้ต้นหาสี่กักหาสี่เปิดไอ้เหี้ยห้าสี่สองนะจ๊ะสิบเอ็ดเหมือนเดิม
เสียเชื่อไหมว่าสี่มันอาจจะสามเม็ด
บ่เชื่อครับผมหาสี่สอง
ห้าห้าสามโอ
อื้ มนอนอนอ
สี่ไม่มา
เรียบร้อย ไม่มีนะคะหาสี่สอง
เต็งตั้งสองหมื่น
โอ
ห้าสองก็ไม่มี
้
ได้แต่นี้แหละ
เสียดายได้ปะบอกแล้วลูกขางสิมาหา
เออจ่ายคนละห้าพัน
อ่าของข่อยผู้เดียวเลยบ่ออกหาหาสองก็ข่อยตกตั้งหมื่นหนึ่งเลยเอ้ยเจ้เนี่ยเพิ่นเอาแต่ลูกคู่มากินเนาะคันบ่เต็งก็สิบ่ถึก
อ้าวดูนะครับ
อืมสี่สามเอียวมาเดียวเฮียเฮ้ย
เขย่าลูกแทบแตกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ้าอืมหนึ่งสองสามสี่ห้าอืมสี่หกหกสูงหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ๊เอ๊ะส่วนของไอเฮียเด้อสี่ห้าหกหกสี่หกสูง มาอยู่เอียวเดียวเลยครับ
อืม
เฮ้ย เดี๋ยว เอาสิพาปากเด้อเจ๊
อืม
พาปากเด้ออย่างละครึ่งขันหนักหนักเอียว
อืม
เปิดสี่สามเอียวมาแล้ว
ไม่รู้อะแต่ที่แน่ ๆ รุ่นหกดอกแรกเพราะมั่นใจว่ามีแน่ๆมั่นใจว่าสี่มาแน่ๆห้าห้าห้าสี่
รุ่นสี่ดอกแรกเอียวตามก้นสามตามหลัง เอ้า โอ้ ตาย
สี่ห้า
หกใบ
หกพันเนาะว่าตาคอยลงมังหันคือพอออกกักหาสี่ต้นหาสี่หาสี่สองมาตามก้นอีหลีวะ
เหยียบเบรกมันไหวอยู่
อ่ะหมื่นสองครับสี่ห้าหกเออเอาแต่ลูกคู่มาเว้ย
เด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบจะไม่เหลือได้ไงไทยเฉยๆเนี่ยสี่หกอ่ะสี่สี่หกอ่ะ
น่าสิเหลืออีกว่าสี่ เหลืออยู่ดอกเม็ดหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สี่หยัง
อืมเอาสองหมื่นพอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สี่ห้าหกตัวเก่า
แปด เก้าสิบสี่สูงนี่ได้สามเท่าบ่
สีสูงก็เลย
สามสามต่อ
สี่สี่รวมทุน
เฮ้ยจักต่อ
สอง
สามต่อเฮ้ย
มันก็เหมือนสามต่ำอะ
แม่นครับ
ได้สี่รวมทุนใช่ไหมเจ๊
อืม
จะตดสี่สูง
สี่สูงเอามานี่อืมสี่คานบ่มีสี่สูงก็สิมาสี่ต่ำตัว
อืม
เอาสี่สี่สูงอยู่สี่ต่ำดีกว่า
อีหยังสีสูงมาอยู่สีต่ำ
เออ
ไปเปิด
ไปเปิด
กินดิบนี่
เบิ่งดูมันมีสี่บ่
บ่มี
ขอให้มีตัวหนึ่งนะ
สี่มันบ่มีเฮ็ดหยังมีแต่หกอะ
สองสองสี่เยี่ยมมาบาดเนี่ยสี่ต่ำ เสียก่อย
โอ้ยสี่ต่ำสักแล้ว
เออ
ขาดทุนนะ
โดนกิน
อืม
ไว้ว่าขาดให้น้องลงสี่สูงสี่หก
หนึ่งหมื่น
คนละหมื่น
สองหมื่น
เท่าไรเนี่ยไอเฮียลงเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่
หมื่นเดียว
โอ้หมื่นเดียวในหาหมื่นตัวข่อยอะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สี่หมื่นได้ห้าหมื่นสี่หมื่นตัวนี้หมื่นหนึ่งเป็นห้าเอาไป
เอาเดี๋ยวละ ฮะในหาบ่แม่นบ่ล่ะคือได้น้อยครับ
เอาไปหมื่นหนึ่ง
เจ้านับถือว่าละเจ้
ถือเนาะ
หนึ่งหมื่นสินะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหมื่นสินะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าสิบ
สามหมื่น
สามสี่ห้าหกเจ็ด
สี่หมื่น
หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบ
เออ โอ้ยโดนโดนได้เจ้คันเพิ่นบ่ออกลูกเลี้ยงนี่บ่ได้เดะเพิ่นมาลูกคู่นี่ก็เรียบร้อยชุดนี้สั่งเฮ็ดมาจากบาทเจ้ถามอีหลี
โอ้ปวดหลัง ไป
บ่มีไผรู้นำเราดอก
พูน
ถามสองคน
ไปกับผู้สาวมา
โอ้ยพอดีเจ้าไปกินลูกระเบิด
ไปไปใหญ่อันนี้เฮ็ดให้เห็นบ่ยิงปืนชั่วไปแล้วลงของให้
พอดีเจ้าไปเหยียบกับระเบิด <laughs> เหลือแต่โตกลับมา ขามันอยู่
<laughs> ไปตั้งนานแหน่บ่ได้ไปตอนนี้
โอ้ยข้อยก็ลืมฟังเสียงก็ลืม ลืมเบิ่งมือเพิ่นบัดเพิ่นพาเว้าเอ้ยข้อยนี่หว่าพาเว้าว่าหั้น
ตัวเองเบาเองเนาะคุณเบาเองนะคะฉันไม่ได้เบา โอ้ย
ก็อย่าเอาเสียงดังห่านี่หว่าห้าสามห้าสามห้าหยังวะ ตอนนั้นออกห้าห้าสี่เจ๊
มา
หกสี่หกสูงอะ มันบ่มีหรอกข่อยตดสายกลางเด้อสามสี่ห้าสามสี่ห้าสี่ห้าหกเอาไว้คือเก่าโลดเอาไว้ให้เจ้าจ่ายอีกจักหน่อยคันออกสามสี่ห้าเจ้าก็สิได้จ่ายอีก
ใช่กัน ได้ สอบ
อะไอ้เหี้ย
อืม
เอาคืนบ่
บอ
เอาคืนโลด
บอ
เอาเสร็จนะไปเปิด
แค่นี้จะมือก็ไม่มีจะจ่ายแล้ว
มันอยู่ต่ำพี่ข่อยสิเอาข่อยเอาบ่เอา
ห้าห้าขอห้าอีกดอกหนึ่งสิ
แล้วก็หา
เออเอาห้า
อี อ่าเอ้ย
บ่เป็นหยังข่อยเต็งห้าไว้
เบิด หาบ่ได้ก็บ่เหลือเนี่ย
โอ้ย ชอบบนในต้นไม่ถูก
เต็งห้าหมื่นหนึ่งอะเจ้
หามือหนึ่ง
เออ
จ่ายมือหนึ่ง
เอ้ยจ่ายเพิ่มอีกละสามดอกพุ่นน่ะเจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเบิด
เออจั่งซี้แหน่แหมมาก็มาโลดว่ามาเป๋าๆจั่งซี้คันข้อยเต็งถูกสบายใจ
โอ้ย ออกดีเหลือเกิน
ออกดีเนาะนี่นะข้อยวัดลูกห้าเสียงเป่งๆเพิ่นคิดตั๋วข้อยนั่นแน่หกสี่เอี่ยวคันบ่หกสี่เอี่ยวก็สี่สองเอี่ยวไปโลด
เอา
เจียเอาไป งั้นก็ไปด้วยกันละงั้น
ยิงแดง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บ่เต็งเลย ยิงแดง
นี่ไงเต็งห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
เหยย คันเจ้าสิเต็งห้ามากักสี่ต่ำดีกว่า
ห้าสองห้าสามหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสามสองเอา
เจ๊
อืม
ฟัง เนี่ยอันห้าสามสองเนี่ยพาปาก
อืม
เปิดนักเอียวเด้อ
เปิดทีไรไม่ตัวเองเปิดไม่เคยถูกเลย เปิดให้แต่เขา
กินคนเปิดใช่ไหม
สี่
เออสองเอี่ยว เอี่ยว
เรียบร้อย
เห็นไหม
เออพาปากพาปาก
เสียเหี่ยว
เต็งห้าก็เสียอีก
อันนี้ อันนี้ กินได้นี่
อันนี้เอาไปทาปากเหรอ
พาปากนักเอียว
นี่เหรอ
อืม
นี่ไม่เอาใช่ไหม
อ๋อของข่อยเนาะนะ
ได้ปะ หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
เปิดให้เขากินตัวเองอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบเจ็ดใบ
สิบเจ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
สามหมื่นสี่
ฮะ
โอ้สิบเจ็ดใบสองหมื่นสองหมื่น
สองหมื่นหนึ่ง
อันนี้ อันนี้ก็หมื่นหนึ่งไอ้สองหมื่นอะอันนี้
สามหมื่นสี่ยังว่าสิบเจ็ดใบ
เออ
เจ็ดแปดเก้าสิบสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
FC ก็ช่วยไม่ได้แล้ว
สี่อันนี้สองหมื่นกับอีกหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค รู้เรื่อง
อหย่างตั้ง
เอาแต่ลูก
เตือนบ่
เอาแต่ลูกคู่มาอย่างเดียวเลยเจ
ข้อยว่าสิตั้งเตือนเป็นห้องไห้
เย้ยพอดีเจ้าภาวะ
หยอกหรอก
อืมทีนี้เราจะหาเงินแสนใช่ละ
แม่นบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แม่นบ่ไอ้เฮีย บอกแหน่ผู้ลงถืออะ
บ่ถือจะได้ตัวเองได้ไปแบบว่าบ่
นี่ไง นี่ หมื่นนี่ก็ได้เลยสี่หมื่นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยยิงแดงเนี่ย
เอ้า แม่นซั่นติ
ตัวละหมื่นเนี่ย
แม่นบ่ล่ะ
อืม
เต็งห้าไป
ห้าไม่มีห้าไม่ได้เอามา
ห้าสอง
หาบ่ลำเดะแสะน้ำนมก่อนบ่ได้ดอก
อืม
ผู้สาวเพิ่นสวยกว่าตัวเอง
เดี๋ยวสามสี่ห้า
สวยกว่าเราไม่ได้นะ
สามสี่ห้าบ่
แม่นครับ เอาโลด
เจ๊
คันบ่มักอะเหมาโลด
ทั้งหมดอยู่ยิงแดง รวมหมดแบ่งเสมอนะ รวมหมดเลยนะ
รวมหมดอะ
เออแบ่งเสมอ
คืนละครึ่ง
อ่ายิงแดงนะ คือรวมเสมอหมดนะ ไม่เกี่ยวนะ คือรวมเสมอหมด
นั่นแหละ รวมหมดนะกินหมดคนเดียวนี่
อ่า
เจ้านับซะก่อนว่าเจ้าสิจ่ายเท่าไหร่นี่
เออ
ไม่มีหรอกมันอยู่หกพี่
นับซะก่อนว่าสิจ่ายเท่าไหร่ล่ะสามสี่ห้า
มันหกหกเดียวเนี่ย
ตั้งสี่ดอกแรกแล้ว
เออนับเบิ่งซะก่อน
แต่ห้าจะมาหรือเปล่า
สี่ก็มีหกเลยแหละ
นับเบิ่งซะก่อนสามสี่ห้า
นั่นแหละเขายังว่าหกอยู่
เป่าหก
โอ้โห
พี่
โอ
กึกกึก้
ยข่อยเต็งห้า
ไม่ต้องจ่ายใครเลย
ตอนนั้นมันเป่าห้าไง
บอกแล้วว่าอยู่หกปีมันอยู่หกปี
โอ้โห อะไรวะ เต็มจานเลยนะ
ติดจานมีแต่สีดำปิงเลย
มาได้จั่งใดเนาะ
โอ้ มีแต่บอกว่า
เป่าหกดำปี๋เลย
มีแต่กานอน
ป๊าดมาหาให้ข่อยจักเม็ดก็ได้ดอก
บ้านเพิ่นบ้านบอกว่ากานอนแนวนี้
พอเป็นกำลังใจให้ข่อย
เต็มราวเลย
หกหกห้าจั่งซี้ก็สิได้ ได้ตัวเต็งอยู่
แบ่งกันเนาะคันบ่เฮ็ดแนวก็บ่ได้เงินเด้นี่ แทงแม่นได้
มาแล้วเสียงแบบนี้
เอา
แทงไม่ถูกเลย
เอาใหม่นะคะ จะเอาตองไหนดี
นี่แหละที่เราอ่านว่าเอียวแล้วแกงัดหกมาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม ข่อยบ่เคยเต็งสามจักเทื่อแหม
เจ็ดแปดเก้าสิบอืม วัดเลยนะ ปกติแกงัดหกจะวัดดวงอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า
ค่ามันเหลือ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ตาเนี่ย ขอเต็งสามตดหกสาม
หนึ่งสองเอาติงไว้เผื่อ
ไอ้เฮียกินบ่กาแฟแม่ไอ้เฮียกินบ่กาแฟ
กินหมดเลยตอนเนี้ยเดี๋ยว
อืม
เสียเงินแล้วมันไม่ได้กิน
อะไรเมื่อก่อนไม่เคยกินกาแฟบ่แม่นติ
เดี๋ยวนะ
ไม่เคยกินแต่วันนี้จะกิน
มันไม่อร่อยนะ
มัก
เคยกินไหมแบบนี้
โอ้ยกินได้หมด
เต็งต่ำแม่นบ่
เหรอ
แต่ว่า
ผมกินคำเดียวก็คายทิ่มเลยขอยมันแต่มันหอมอยู่แต่ว่ากินมันบ่มีรสชาติ
เท่าไหร่เนี่ย
อ้าวเหรอ
จืด
หมื่นหนึ่ง
ไม่หวานไม่อะไรนะ
หมื่นหนึ่งอยู่หกสูง
เข้ม
ไม่หวานไม่อะไร ไม่แต่มันมันหอม ต้องไปผสมนมใหม่หลายอยู่
เออ
เอานมข้นใส่
แต่มันมันขม
หยังสิ
ไอ้เหี้ยไหม
แค่นี้ใช่ไหม
มันคือกาแฟสด
แม่นครับ คันละหมื่นเนาะยิ่งแดง
อืม
เดี๋ยว
เพราะว่าถ้าหกมาอยู่ก็เป็นเอี่ยว อ่า ขอเปิดสิ เปิดกินตัวเองอีกยังไม่เปิดอีกเลย FC ช่วยด้วย FC ดอลลี่ช่วยด้วย
มันมีห้าสองสองเนี่ยนะบ่มีเอี่ยวบ่มีสามดอก
โอ้ตั้งหกดอกแรกเลย
เป๋าสาม
โอ้โห
บ่ถูกเด้อครับข่อยเสียแต่เต็งต่ำ
ป้าที่ตัว
แต่ว่าข่อยบ่เคยเต็งสามข่อยก็เต็ง
มันมาได้
มามาตองสามเลยครับ คือบ่เอาสามไปครับ
เออ
หกพัน
อ่า ข่อยบ่ให้ลงต่ำสามแหมข่อยลงหกสามบัดนี้
โอ้ พี่ลุ้นเอี่ยวเดียวกับสี่ลุ้นเอี่ยวกับสี่
บ่ได้หรอกครับบ่ได้
หมื่น
เลยเนี่ย
หรอกครับ
หกเสียเท่าไหร่
ฮะ
หมื่นหก
หมื่นคือว่าหมื่นหกเจ้าเต็งเท่าไหร่เต็ง
หมื่นหก หกพัน
เอ้าเต็งหกพันคือเต็งน้อยคือบ่เต็งถึงหมื่น
เอ้ามันหมื่นหกเสียอยากได้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้
เอาจั่งซี้ข่อยสินับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่หมื่นหนึ่งก็ได้สามหมื่นแล้วนี่หกสามสิบแปดสามหมื่นสี่หมื่นแปดครับสี่หมื่นแปด
อ้าวสามหมื่น
สามหมื่น
สี่หมื่น
สี่หมื่นไอ้เหี้ยหกพันเนาะเอาหมื่นหนึ่ง
อ้าว
ไป
โอ้ยลุ้นสี่กับเอียวอย่างเดียวเลย
หมื่นสองพอ เออ บ่ได้ข้อยว่าข้อยบ่เคยเต็งสามคือกัน
เห็นสามสามแล้ว เอ๊ะทำไมมัน
เจ้เพิ่นเอาแต่ลูกตองลูกคู่
ปิดปิดเสียงไม่ได้ปะ
มันอยู่ในต่างข่าว
ไม่ค่อยเป็นนะแบบ
เอามันขึ้นมาได้ยังไง
เล่นเป็นแต่ลายนะ
มาเดือดโทรศัพท์
หนึ่งสองสาม
เป็นแบบของลูกข่อยอยู่ซื่อก็เด้งขึ้นมาเองมัน
สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
บ่เคยเต็งสามก็สิเต็งอีก
อะที่ตัวหกสูงห้าหกหกสูงแล้วกัน
หืม
เอาอย่างละสองหมื่นก็พอ
ขามันขามันหลุดหลุดสามสามสามมันก็สิมาสามสามหก
นั่นแหละ
เอ่อเจ๊เบิดหั่นน่ะ
ไปไปใส่
โต๊ดตามสามตัวเดียวเลยครับ
ไป
ตามสามตัวเดียวเลยเด้อเอาจั่งซี้เดี๋ยวเดี๋ยวสี่ห้าหกมาอยู่ห้าสามเท่าไหร่นะ
อืม
ห้าพัน
เอออยู่ห้าสามอันนั้นอยู่ต่ำสาม
อืมได้แล้ว
ต่ำสามเบิดเลยครับ
สี่กับหมื่น
เออเอาไว้หั่นล่ะเอาบ่เฮีย
บอบอบอ
เอาไปโลด
ชอบสามเหมือนกัน
มักสามก็ลงสามติ
แต่พี่ชอบหกมากกว่าสาม
แน่
สี่เอียว
สามมา สามมา
หก
เอา
โอ้ยสิบเอ็ดอีกแล้ว
หกสี่เอา
เท่าไหร่นี่สี่ห้าหก
ห้าพันห้าพัน
ถ้างั้นเราก็จะไม่ได้กิน
ห้าพันอ่ะกินไปเจ๊ข่อยเสียหมื่นหนึ่งแม่นบ่ดีนะสี่เอียวมีหกคันสี่เอียวสามเนี่ยเสร็จข่อยกันสี่สี่เอียวแล้วก็เป็นตัวอื่นเนี่ยก็บ่เสีย
โอ้ย หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งเอาไว้นั่นแหละ เดี๋ยวแทงเลย
เอาไปเลยครับจ่ายให้
ไปเลย
สี่เอียวคือไปหกป่ะ
อะ ตั้งหายางงามเลยนะ อืมขยาวหาอีกต่างหาก ถ้าดูได้ก็แทงถูก
อืม
อืมหมื่นหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยเอ้า
เสียงนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าสองหมื่นนับง่ายๆหน่อยรถออกทีวีเนี่ยหกสี่เอียวเมื่อกี้เนี่ย
เต็งเอียวซื่อๆนี่เอาบ่
เอา
ใครจะไม่เอาตีเอียวใครไม่เอาก็บ้านเนาะ
เออ
เอาไปใส่อะไรนี่
อืมตำเอียว
ใส่หกเหรอ
ไม่รู้สิเขาเราให้เขาก่อนเขาแทงจริงหรือเปล่าไม่รู้
ยิงนั่นแหล้วเอาเนี่ยยิงแดงหกสูงมาเท่าไหร่หกสูง
หมื่นเดียว
หกสี่
หกสี่สี่พัน
สี่พัน
เอามาเอียวนะ
หกหกเอียวหกเอียวมา
ใบเดียว
ใบเดียวพอกระเทือนแทง
ค่ากำไร
อืมอ่ะเปิดบัดเนี่ย
เอาแค่สี่สองก็พอนะ อย่าสี่เอียวนะ
เปิดเปิดสี่กับเอียวคือเก่าแต่ว่าตัวตัวตามยังสิมีหกแค่นั้นแหละ
สามสองสอง
เอ้า
เรียบร้อยมันมีเอียว ขอบพระคุณนะครับ
เป็นช่วงนี้ข้อยก็เมื่อส่ำแหล้ว
จะเมื่อสาย
ลงเต็งแบบไปเต็งเอียวพู้นข้อย
อะไรไฮโลต่ำแล้วเราก็มา.